สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับกับช่วงห้องเรียนออนแอร์นะฮะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาชีววิทยากันต่อเด็กๆยังจำได้กันอยู่ไหมว่าเราเรียนอะไรไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับจริงๆเนี่ยผมทวนนิดนึงก่อนละกันเพราะว่าจริงๆเรื่องวันนี้เนี่ยมันจะต่อเนื่องจากตอนก่อนๆหน้ามาเรื่อยๆนะครับก็คือโดยหลักการมันคือแบบนี้ฮะเด็กๆก็คือปกติแล้วเนี่ยเมื่อเดี๋ยวผมทวนตั้งแต่ต้นเลยละกันเนาะเราบอกว่าบทที่เรากำลังเรียนกันอยู่เนี่ยก็คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงถูกไหมครับเราบอกว่าเรารู้จักกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมาแล้วนะฮะกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยเป็นกระบวนการที่มันมีการเปลี่ยนพลังงานแสงให้อยู่ในรูปของพลังงานเคมี ซึ่งจริงๆตรงนี้มันคือส่วนของปฏิกิริยาแสงหรือส่วนที่เป็น light reaction ใช่ไหมครับพอเด็กๆเกิดปฏิกิริยาแสงเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กๆก็จะได้ เอ ที พี ได้ เอ็น เอ ดี พี เอช ออกมาซึ่งเจ้า เอ ที พี กับ เอ็น เอ ดี พี เอช เนี่ยปกติแล้วมันก็จะสามารถเอาไปใช้ต่อในขั้นตอนต่อมาที่เราเรียกว่าขั้นตอนการตรึงคาร์บอนถูกไหมฮะขั้นตอนการตรึงคาร์บอนเนี่ยก็คืออันที่เราเรียนเมื่อตอนล่าสุดนะครับซึ่งเราก็พูดถึงในส่วนที่เป็นวัฏจักรคาลวินคือเราบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนก็ตามในโลกนี้ปกติก็จะมีในส่วนที่เป็นวัฏจักรคาลวินเกิดขึ้นตลอดถูกไหมฮะทีนี้วัฏจักรคาลวินเนี่ยปกติก็จะมีอยู่สามขั้นตอนหลักๆที่เราพูดถึงกันก็จะมีในส่วนที่เป็น carboxylation ก็คือขั้นตอนที่เจ้า อาร์ ยู บี พี มันไปรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมฮะเกิดเป็นสาร ซี หก แต่ว่าสาร ซี หก เนี่ยมัน unstable มันไม่เสถียรมันก็เลยแตกตัวออกมาเป็นสาร ซี สาม สองตัวที่ชื่อว่า สาร พี จี หรือ พี จี เอ นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการเกิด เอ ที พี ใส่เข้าไป เอ็น เอ ดี พี เอช ใส่เข้าไปก็ถูก reduce ออกมากลายเป็น พี จี เอ แอล หรือสิ่งที่เราเรียกว่า จี สาม พี ส่วนหนึ่งเด็กๆก็ดึงออกมากลายเป็นน้ำตาลอีกส่วนหนึ่งเด็กๆก็ regenerate กลับไปเป็น อาร์ ยู บี พี ใหม่นะครับอันนี้เด็กๆเรียนแล้วเมื่อตอนที่แล้วนะครับถ้าใครลืมไปแล้วหรือว่ายังจำไม่ได้เนี่ยจริงๆแนะนำให้กลับไปดูทวนก่อนอีกนิดนึงก็ดีนะครับเพราะว่าจริงๆบทนี้อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นต้นคอร์สแล้วว่าจริงๆบทนี้เป็นบทที่ยากที่สุดในชีววิทยาทั้งหมดเลยบทหนึ่งนะครับโอเคทีนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับปัญหาที่เรากำลังจะพูดถึงต่อในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเอนไซม์ตัวหนึ่งครับ คือจำได้ไหมที่เราบอกไปว่าเจ้า อาร์ ยู บี พี เนี่ยปกติแล้วเวลาที่มันรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์อะครับมันจะใช้เอนไซม์ตัวหนึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับเอนไซม์ตัวนั้นเราชื่อว่า Rubisco นะฮะผมน่าจะเกริ่นไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วนะครับว่าเราใช้เอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเอนไซม์ Rubisco นะครับ Rubisco คือตัวที่เรากำลังจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ Rubisco เนี่ยปกติแล้วมันเป็นตัวที่กระตุ้นกระบวนการคาร์บอกซิเลชัน ของ อาร์ ยู บี พี นะครับก็คือว่าง่ายๆก็คือเด็กๆเอา อาร์ ยู บี พี เนี่ยไปรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับตรงนี้คือส่วนที่เป็นรูบิสโกทีนี้เจ้ารูบิสโกเนี่ยมันเป็นตัวที่เราควรจะต้องรู้จักกับเขานิดนึงเพราะว่ารูบิสโกเนี่ยเป็นตัวที่ดีขณะเดียวกันก็เป็นตัวที่อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้สำหรับพืชในบางกรณีนะครับมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นได้สำหรับพืชในบางกรณีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต next ไปสไลด์ถัดไปนะครับอันนี้ทันนะโอเค ปึ๊บ นะครับเรามารู้จักเจ้าตัวรูบิสโกกันนิดหนึ่งนะครับเจ้าตัวรูบิสโกเนี่ยปกติแล้วความน่าสนใจของเขาเลยก็คือเจ้ารูบิสโกเนี่ยชื่อเต็มของมันก็คือมันเป็นชื่อย่อนะคำว่ารูบิสโกเนี่ยก็คือ ribulose one five bisphosphate carboxylase oxygenase นะครับคือฟังชื่อแล้วมันดูอลังการงานสร้างมากแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะไอ้เจ้า ribulose one five bisphosphate ก็คือ อาร์ ยู บี พี ถูกปะ แล้วก็ตัวที่เป็น carboxylase oxygenase ก็คือเป็นคุณสมบัติของเขาซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่น่าสนใจนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปตรงอื่นตรงนี้ครับเด็กๆควรจะรู้นิดนึงก่อนนะฮะว่า อายุไอ้เจ้ารูบิสโกอะครับเป็นเอนไซม์ที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกนะครับ มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นในพืชหรือในสัตว์ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นพวกโปรคาริโอต รูบิสโกคือเอนไซม์ที่พบมากที่สุดในโลกของสิ่งมีชีวิตเลยนะครับจริงๆมันไม่ได้เป็นแค่เอนไซม์ที่พบมากที่สุดด้วยนะฮะจริงๆมันคือโปรตีนที่พบมากที่สุดในโลกเลย นะครับจริงๆมันคือโปรตีน หรือเอนไซม์ที่พบมากที่สุดในโลก นะครับมันคือเอนไซม์ที่พบมากที่สุดในโลกนะครับเจ้าตัวรูบิสโกเนี่ยนะฮะเพียงแต่ว่าเจ้ารูบิสโกเนี่ยถ้าเป็นแบบปกติอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้ก็คือเราก็จะบอกว่าโอเคเจ้ารูบิสโกเนี่ยมันกระตุ้นให้เจ้า อาร์ ยู บี พี ของเราเนี่ยมันไปรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เกิดเป็น พี จี เอ สองตัวทีนี้เด็กๆดูชื่อดีๆครับ ribulose one five bisphosphate carboxylase oxygenase หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันเป็นเอนไซม์ที่สามารถกระตุ้นการเกิดกระบวนการ carboxylation ได้อันนี้ไม่แปลกถูกไหมฮะมันเป็นเอนไซม์ที่มี activity อยู่สองอย่างนะครับมันมีความสามารถในการเกิดกิจกรรมได้สองอย่างนะครับกิจกรรมแรกก็คืออันที่เราพูดไปแล้วนะฮะก็คือในส่วนที่เป็น carboxylase activity ก็คือเจ้า อาร์ ยู บี พี ไปรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมฮะ แล้วก็เกิดเป็นสองโมเลกุลของ พี จี เอ ซี สาม สองตัวถูกไหมฮะ ทีนี้เด็กๆดูชื่อมันดีๆครับเจ้าตัวรูบิสโกครับมันสามารถเกิดปฏิกิริยาที่ชื่อว่า oxygenase ได้ oxygenase คืออะไร oxygenase ก็คือเอนไซม์ที่เร่งการรวมตัวกันกับออกซิเจนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือตัวที่เป็นปัญหาครับ เขาเรียกว่า oxygenase activity ครับ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะกลายเป็นเอา อาร์ ยู บี พี ไปรวมกับออกซิเจนครับ ปัญหาใหญ่ เพราะว่าถ้าเด็กเอา อาร์ ยู บี พี ซึ่งเป็น ซี ห้า ครับ ไปรวมกับออกซิเจน สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆจะได้กลายเป็น ซี ห้า เหมือนเดิม ซี ห้า เนี่ยเวลาเด็กๆ split ออกมามันจะกลายเป็น ซี สาม กับ ซี สอง มันไม่เหมือนกับกรณีที่เด็กเอา อาร์ ยู บี พี ไปรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์เนาะเด็กๆกลายเป็น ซี หก ซี หก ก็ split หรือมันแยกออกมากลายเป็น ซี สาม สองตัว ถูกไหมฮะ แต่กรณีของ oxygenase activity เนี่ย มันไม่ มันไปรวมกับออกซิเจน ซึ่งออกซิเจนมันไม่มีคาร์บอนอะตอม เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเจ้า ซี ห้า เนี่ยมันก็จะ split ออกมากลายเป็น ซี สาม กับ ซี สอง ได้ ถูกไหมฮะ ตรงนั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัว Rubisco ครับ ทีนี้ปกติมันไม่เกิดปัญหาขึ้นครับ เพราะว่าในสภาพธรรมชาติใน normal condition ปกติแล้วเนี่ย carboxylase activity อ่ะมันเกิดได้มากกว่า oxygenase activity เยอะๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในสภาวะปกติ นะฮะในภาวะปกติเนี่ยเจ้า carboxylase activity อะครับมันเกิดได้มากกว่า oxygenase activity อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นครับ แต่มันจะเกิดปัญหาขึ้นเมื่อไหร่นะครับ มันเกิดปัญหาขึ้นเมื่อ พืชอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเกิดขึ้นเมื่อพืชเนี่ยมันไปอยู่ในสภาวะที่มีอุณหภูมิสูงขึ้น ซึ่งมันจะเป็นปัญหา เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาไงเดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับ อันนี้เราเข้าใจไอเดียเนาะเรารู้จักรูบิสโกนะครับสรุปใหม่นะครับว่ารูบิสโกเนี่ยมันคือโปรตีนหรือเอนไซม์ที่มันพบมากที่สุดในโลกนะครับมันมี activity ได้ สอง อย่างก็คือในภาวะปกติเขาก็จะเกิดในส่วนที่เป็น carboxylase activity ก็คือกระตุ้นให้ อาร์ ยู บี พี เนี่ยไปรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วเกิดเป็น ซี สาม สอง โมเลกุลนะฮะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือมันจะทำให้เกิด oxygenase activity หมายความว่าเอาเจ้า อาร์ ยู บี พี ไปรวมกับออกซิเจนถูกไหมครับแล้วก็จะกลายเป็น ซี สาม กับ ซี สอง นะฮะซึ่งปกติในสภาวะปกติเนี่ยมันไม่ค่อยเกิด oxygenase เด็กคิดง่ายๆก็ได้ครับในบรรยากาศเราปกติอากาศที่เราหายใจเข้าออกเนี่ยเรามีออกซิเจนอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เรามีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แต่พืชก็ยังตรึงคาร์บอนได้อยู่เห็นไหมแสดงว่าจริงๆแล้วตัวรูบิสโกเนี่ยมันมีความจำเพาะต่อคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสูงกว่าออกซิเจนอยู่แล้วนะฮะหรือเราก็พูดว่าในภาวะปกติเนี่ย carboxylase activity มันสูงกว่า oxygenase activity อยู่แล้วนะครับโอเคไหมฮะ โอเคทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อถ้าสมมติว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นครับ มันจะทำให้เกิด oxygenase มากขึ้นแล้วไอ้ปฏิกิริยาที่เจ้า อาร์ ยู บี พี เนี่ยมันไปรวมกับออกซิเจนหรือการที่มันเกิด oxygenase activity ของ Rubisco ครับเขาจะเรียกกระบวนการที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นว่ามันคือกระบวนการหายใจแสงหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกมันว่า photo respiration นั่นเองนะฮะมัน photo เพราะมันเกิดในตอนที่มีแสงแล้วมันเป็น respiration เพราะว่ามันใช้ออกซิเจนเข้าไปเหมือนกับกระบวนการหายใจระดับเซลล์ของเรานะครับโอเค มา let's go คือถ้าเรามาดูในกระบวนการหายใจแสงกันนะครับในกระบวนการหายใจแสงเนี่ยปกติมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับอันนี้เราไล่เป็น flow idea ละกันนะฮะเราเกิดขึ้นในกรณีที่มันมีอุณหภูมิสูงครับ เมื่อมีอุณหภูมิในใบสูงขึ้น โอเคค่อยๆคิดตามนะฮะเวลาที่อุณหภูมิในใบมันสูงขึ้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพืชเนี่ยมันต้องลดการคายน้ำถูกไหมฮะเพราะว่าถ้ามันคายน้ำเยอะเกินไปปัญหาปัญหาใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรครับก็ถ้ามันคายน้ำมากเกินเนี่ยต้นไม้มันก็จะเหี่ยวถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเป็นการปรับตัวของเขาเลยก็คือเมื่ออุณหภูมิในใบสูงขึ้นโดยปกติอุณหภูมิในใบมันก็เพิ่มขึ้นจากการที่อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมมันเพิ่มขึ้นนั่นแหละฮะ พออุณหภูมิในใบมันเพิ่มขึ้นค่อยๆคิดตามนะครับพืชต้องลดการคายน้ำลง พืชลดการคายน้ำได้ยังไงครับพืชก็จะลดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของรูปากใบเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือพืช จะมีการลดขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางขอใช้สัญลักษณ์นี้นะฮะสัญลักษณ์นี้ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง ของรูปากใบ ให้มันแคบลงนะฮะ โอเคไหมก็คือพออุณหภูมิใบสูงขึ้นพืชก็จะมีการลดขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของรูปากใบลงเพื่ออะไรครับจริงๆ ultimate goal ของมันคือมันต้องการลดการสูญเสียน้ำก็คือว่าง่ายๆก็คือมันลดการคายน้ำ เพราะฉะนั้นมันก็ลด การสูญเสียน้ำเกิดขึ้นถูกไหมฮะลด water loss ได้ ถูกปะใช่ไหมครับทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมันก็เกิดขึ้นครับเพราะว่าพอเด็กๆลดขนาดรูปากใบลงสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือโอเคยูคายน้ำได้น้อยลงแต่เด็กๆอย่าลืมว่าปากใบมันสำคัญกับการตรึงคาร์บอนเข้ามา ถ้าเด็กๆทำให้รูปากใบของเขามีขนาดเล็กลง นั่นแปลว่าคาร์บอนไดออกไซด์จะเข้ามาในใบได้เป็นไงครับ ลดลงถูกไหมปกติคาร์บอนไดออกไซด์มันเข้ามาทางรูปากใบเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ไปลดขนาดของรูปากใบลงแน่นอนว่าคาร์บอนไดออกไซด์มันก็เข้าใบได้น้อยลงถูกไหมฮะใช่ป่ะนี่เป็น concept พื้นฐานธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือคาร์บอนไดออกไซด์อะครับ มันก็จะเข้ามา ภายในใบ ได้ลดลงถูกไหมฮะพอคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาในใบได้ลดลงผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือ อัตราส่วนของความเข้มข้นคาร์บอนไดออกไซด์ สัญลักษณ์ วงเล็บสี่เหลี่ยมก็คือความเข้มข้นเนาะเหมือนในเคมีนะครับต่อด้วยความเข้มข้นของออกซิเจนในใบมันจะเป็นยังไงครับ ถ้าอยู่ลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในใบลงสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออัตราส่วนของเจ้าตัวคาร์บอนไดออกไซด์ต่อออกซิเจนในใบมันก็ลดลงด้วยถูกไหมฮะ ก็เศษมันลดลงถูกไหม เพราะฉะนั้นเด็กจะเห็นได้ว่าเมื่อเทียบกันครับ ประกอบกับเพื่อเทียบกันเด็กจะเห็นว่าปริมาณออกซิเจนมันเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะแสดงว่าเด็กๆสังเกตดูสัดส่วนของออกซิเจนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันลดลง ทันไหมเอ่ยเอาใหม่นะคือคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาในใบได้ลดลงถูกไหมฮะผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือออกซิเจนน่ะมันก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์จริงๆมันเพิ่มขึ้นด้วยครับเพราะว่าเด็กๆอย่าลืมว่าออกซิเจนเนี่ยมันมีจำนวนเพิ่มขึ้น มันมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเพราะ light reaction ยังเกิดได้ตามปกติ ถ้าเด็กๆเกิด light reaction เด็กๆก็ต้องมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นออกซิเจนเพิ่ม จริงๆ อัตราส่วนมันคือออกซิเจนเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ลด ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลยก็คืออัตราส่วนตรงนี้มันลดลง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือมันทำให้ oxygenase activity ครับ ของรูบิสโกมันสูงขึ้นครับ ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือมันก็จะเกิดปฏิกิริยาที่เขาเรียกกระบวนการว่ากระบวนการหายใจแสงนะครับ ก็คือส่วนที่เป็น photorespiration เกิดขึ้นนะครับ เจ้า photorespiration เนี่ยก็คือจะเป็นกระบวนการที่เด็กๆเอาเจ้า อาร์ ยู บี พี ของเด็กๆเนี่ย ไปรวมกับออกซิเจนนะครับ จริงๆ เด็กๆรู้อยู่แล้วว่า อาร์ ยู บี พี เนี่ยมันเป็นไลบูโลสเพราะมันเป็นน้ำตาล ซี ห้า ถูกไหมฮะ พอเด็กๆไปรวมกับออกซิเจนเกิดขึ้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆก็จะกลายเป็น ซี สาม สอง มันจะไม่ได้กลายเป็น ซี สาม สอง ตัว คือปกติเด็กๆต้องกลายเป็น ซี สาม กับ ซี สาม แต่กรณีนี้เด็กก็จะกลายเป็น ซี สาม ซี สาม ตัวหนึ่งของเด็กๆเนี่ยก็จะเข้า Calvin Cycle ปกติไม่มีปัญหาครับ แต่ปกติเด็กๆอย่าลืมว่าถ้าเริ่มจาก ไอ ยู บี พี หนึ่ง ตัวรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งตัวเด็กๆกลายเป็น ซี หก เด็กๆจะเข้า Calvin Cycle ได้สองรอบถูกไหมอันนี้เด็กๆเข้าได้รอบเดียวครับ ส่วน ซี สอง ที่มันเกิดขึ้นนะครับ สารตัวนี้เขาจะชื่อว่า phosphoglycolate ซึ่งมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะได้กลายเป็น ซี สาม เกิดขึ้น แต่ว่ากระบวนการตรงนี้ซับซ้อนมากครับ เพราะว่ากระบวนการตรงนี้มันจะมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แล้วก็มีการใช้ เอ ที พี เข้าไปในกระบวนการนะครับ กระบวนการที่เป็นลูกศร สาม อันตรงนี้ครับ มันคือกระบวนการที่เขาเรียกว่าเป็น photorespiration หรือการหายใจแสงนั่นเองนะฮะ มันเป็นกระบวนการที่เรา regenerate ไอ้เจ้าตัวคาร์บอนสองอะตอมอะครับ ให้มันกลายเป็นคาร์บอนสามอะตอมขึ้นมานะฮะ กระบวนการนี้เมื่อสิ้นสุดกระบวนการเด็กๆจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เด็กๆจะมีการใช้ เอ ที พี เข้าไป นั่นคือ ultimate ที่เด็กๆควรจะต้องจำแต่ pathway จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราไปดูรูปกัน แต่ว่าไม่ต้องไปจำนะครับ เพราะว่าหนังสือเรียนเองก็ไม่ได้เน้นตรงนี้นะฮะ หนังสือเรียนเขาก็มองแค่ว่าโอเค อยู่ควรจะรู้แล้วกันว่าการเกิดหายใจแสงเนี่ยมันมีการใช้อะไรเข้าไปในกระบวนการ แล้วมันมีการผลิตอะไรออกมานะครับ ซี สาม ที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ ultimate สุดท้ายแล้วเด็กๆก็จะเข้าไปที่ Calvin Cycle ได้นะครับ เจ้ากระบวนการ photorespiration เนี่ยเป็นกระบวนการที่น่าสนใจ เพราะว่ากระบวนการ photorespiration นะครับมันเกิดได้ที่ออร์แกเนลสามตัวเลยนะครับมันใช้ออร์แกเนลการทำงานร่วมกัน สาม อัน ก็คือเด็กๆจะใช้ทั้งคลอโรพลาสต์ ไมโตคอนเดรีย แล้วก็เพอร์ออกซิโซมครับ แต่เด็กใช้สามออร์แกเนลเนี้ยทำงานร่วมกันในการเกิด photorespiration ขึ้นมานะครับ โอเคไหมฮะ อันนี้พอเข้าใจไอเดียเนาะสรุปใหม่นะครับว่ากระบวนการหายใจแสงเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเวลาที่มันมีอุณหภูมิใบเนี่ยมากขึ้นพืชก็จะมีการปิดไม่ใช่มันไม่ถึงกับปิดนะครับมันลดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของรูปปากใบลงคือพอเส้นผ่าศูนย์กลางของยูมันลดลงอ่ะไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันเข้ามาในใบมันก็น้อยลงขณะเดียวกันออกซิเจนยังผลิตได้ตามปกติจาก light reaction ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลยก็คืออัตราส่วนของคาร์บอนไดออกไซด์ต่อออกซิเจนมันลดลง Oxygenase activity ของ Rubisco มันก็เลยเพิ่มขึ้น ถูกไหมฮะ พอ oxygenase เพิ่มขึ้นก็คือ อาร์ ยู บี พี ก็ไปรวมกับ ออกซิเจนเกิดเป็นสาร ซี สาม กับสาร ซี สอง ขึ้นมาถูกไหมครับ สาร ซี สอง ก็จะถูก regenerate กลับขึ้นมากลายเป็นสาร ซี สาม แล้วก็เข้า Calvin Cycle ใหม่ โดยรวมแล้วอะครับปฏิกิริยาการเกิดการหายใจแสงหรือไอ้ photorespiration เนี่ย มันจะทำให้ product หรือประสิทธิภาพในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมันน้อยลงครับ อันนี้เป็นอันที่เด็กๆควรจะรู้ไว้นิดหนึ่ง มันทำให้เราได้น้ำตาลเนี่ยลดลง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองก็คือ photosynthetic efficiency มันก็น้อยลง ประสิทธิภาพในการสังเคราะห์ด้วยแสงมันก็ลดลง ถูกไหมครับเพราะว่าแสดงว่าถ้ามันเกิด photorespiration ขึ้นมาเนี่ยผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือคุณก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยน้อยลงน้ำตาลมันได้น้อยลงครับจริงๆโดยหลักการมันคือ เด็กๆต้องเอา ซี สอง สองตัวมารวมกันเพื่อให้เกิดเป็น ซี สาม หนึ่งตัวซึ่งตรงนี้คือปัญหา ถูกไหมเพราะว่าได้จริงๆได้เด็กๆได้ ซี สาม สองตัวนี้เลย ซี สาม สองตัวนี้มันเข้า Calvin Cycle ก็จบแต่ว่าในความเป็นจริงคือเด็กๆต้องไปเอา ซี สอง ของอีกตัวหนึ่งมารวมกันครับแล้วกลายเป็น ซี สาม แล้วก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งไปหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันมันได้ตัวน้ำตาลเนี่ยน้อยลงแน่ๆนะครับโอกาสเกิด Calvin Cycle มันน้อยลงเดี๋ยวเราค่อยมา discuss กันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเรามาดูกระบวนการกันนิดนึงก่อนละกันนะครับว่ามันเกิดได้ยังไงเนาะโอเค ถ้าเด็กๆดูภาพตรงนี้นะฮะอันนี้คือภาพรวมที่มันเกิดขึ้นที่ผมบอกไปนะฮะเราบอกว่าโอเคเจ้า อาร์ ยู บี พี เนี่ยมันมีอยู่สอง route หลักๆก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้ activity ไหนถ้าสมมติว่าคุณได้คาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาถูกไหมฮะคุณเกิดกระบวนการ carboxylation แปลว่าตรงนี้ก็คือเกิดฝั่ง carboxylase activity ถูกไหม คุณก็จะได้ออกมาเป็น ซี สาม สองตัวก็คือเป็นหกคาร์บอนเพราะฉะนั้นเด็กก็จะเกิด Calvin Cycle ได้สองรอบถูกไหมฮะ แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ไปเกิด Oxygenase Activity ขึ้นมา เด็กๆก็จะกลายเป็น ซี สาม หนึ่งตัวแล้วก็ ซี สอง หนึ่งตัวถูกไหมครับจาก ห้า สี่ ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือไอตัว สาม พี จี นี้ก็เข้า Calvin Cycle ได้หนึ่งรอบนะครับส่วนไอ้เจ้าตัว สอง พี จี ที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับเด็กๆก็จะถูกเอาไปเปลี่ยนกระบวนการต่างๆเด็กๆจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหม อาร์ ยู บี พี รวมกับคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนเกิดเป็นไอ้เจ้าสอง phosphoglycolate ตัวนี้คือ ซี สอง ครับ ซี สอง compound ซี สอง compound ก็จะไปปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับที่ไมโตคอนเดรียนะฮะแล้วก็วนกลับเข้ามาใช้เป็นเกิดเป็นสาม phosphoglycolate ใหม่เนี่ยโดยการเกิดหลักการของมันคือนี้ฮะเด็กๆเห็นไหมที่ผมบอกเราต้องใช้สอง phosphoglycolate จำนวนอุ้ยขอโทษครับจำนวนสองโมเลกุลนะครับเพื่อทำให้เกิด ซี สาม หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนเป็นสตอยง่ายๆออกมา เขียนเป็นปริมาณสารสัมพันธ์ง่ายๆออกมาผมเขียนทดตรงนี้แล้วกันเนาะก็คือเด็กๆคิดง่ายๆอย่างนี้ครับถ้าสมมุติว่าเด็กๆเริ่มจาก ขออนุญาตเป็น black screen ละกันนะขออนุญาตเป็น black screen ละกันนะโอเคปุ๊บ อ่ะก็คือเด็กๆลองนึกภาพง่ายๆแบบนี้ครับว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆมี อาร์ ยู บี พี ใช่ปะ ถูกไหมแล้วเด็กๆไปรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์อ่ะคิดคิดแบบถึกๆเลยนะครับเด็กๆก็จะได้กลายเป็น ซี สาม สองตัวนะครับอันนี้เขียนจะได้ชัดเจนขึ้น ซี สาม แต่ละตัวเด็กๆก็เข้า Calvin Cycle นะครับตรงนี้ก็เข้า Calvin Cycle นะครับ โอเคป่ะ ถ้าสมมติเด็กๆเริ่มจาก อาร์ ยู บี พี สองตัวครับชุบ บวกคาร์บอนไดออกไซด์เด็กๆก็จะกลายเป็นระบบแบบนี้ถูกไหมฮะ ซี สาม ก็เข้า Calvin ขออนุญาตย่อแล้วนะเป็น Calvin นะครับตอนนี้เด็กๆก็เป็น ซี สาม แล้วก็เข้า Calvin Cycle ใหม่ ถูกไหมฮะ เด็กๆก็จะเกิด เขียนก็ได้ครับให้ครบดีกว่าโอเคเด็กๆก็จะเกิด Calvin Cycle ทั้งหมดสี่รอบถูกไหมฮะเด็กๆก็จะเกิด Calvin Cycle ทั้งหมดสี่รอบเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว at the end เด็กๆก็จะได้เป็นสี่โมเลกุลของ triose phosphate ที่เกิดขึ้น ทีนี้เด็กๆลองมาดูเคสของการเกิดตัวไอตัว oxygenation กันว่ามันเกิดได้ยังไงนะครับถ้าเด็กๆพิจารณาเคสที่มันเกิดตัวตรงนี้ตัวอันนี้ผมเปลี่ยนสีแล้วกันนะครับถ้าเด็กๆเอา อาร์ ยู บี พี ครับ ไปรวมกับออกซิเจน โอเค ส่วนหนึ่งเด็กๆกลายเป็น ซี สาม ซี สาม ตรงนี้เด็กๆก็เข้า Calvin Cycle no problems ถูกไหมฮะ เด็กๆกลายเป็น ซี สอง มาตัวหนึ่งถูกไหมครับสอง phosphoglycolate อันนี้เราค่อยว่ากัน สมมติว่าเด็กใช้ อาร์ ยู บี พี สองตัวครับชุบ ก็แน่นอนว่าอันนึงเด็กๆก็ออกมาเป็น ซี สาม ถูกไหมครับ ซี สาม ก็เข้า Calvin Cycle ถูกไหม ตัว C อีกตัวหนึ่งก็คือ ซี สอง ที่มันเกิดขึ้นถูกไหมครับตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจครับเด็กๆเห็นไหมว่า ซี สอง สองตัวนี้ครับมันจะรวมกันแล้วก็เกิดกลายเป็น ซี สาม ซึ่งตรงนี้ก็จะสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ไปหนึ่งตัวละนะครับแทนที่จะได้ใช้สูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ไปหนึ่งตัวเกิด ซี สาม เข้า Calvin Cycle เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กๆจะออกมาได้ทั้งหมดเป็น ตรงนี้เด็กๆก็จะเกิดขึ้นมาเป็น สามโมเลกุลของไตรโอสฟอสเฟตเพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่าเด็กๆก็จะมีในส่วนของน้ำตาลเนี่ยน้อยลงนี่คือสาเหตุที่ผมบอกว่าเฮ้ยถ้า you เกิดไอ้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเพราะว่า you ก็จะมีไอ้ตัว น้ำตาลเนี่ยได้น้อยลงถูกไหมฮะปกติได้สี่โมเลกุลจากสอง อาร์ ยู บี พี เด็กๆก็จะเหลือแค่สามโมเลกุลจากสอง อาร์ ยู บี พี นะครับนั่นคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นทีนี้ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับพืชหลายตัวเนี่ยก็มองว่ากระบวนการนี้คือกระบวนการที่เป็นปัญหาท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็พยายามจะมีการวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาของเรื่องนี้นะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาพบว่า พอเวลาพืชหลายตัวเนี่ยมัน มันแก้ปัญหาได้ก็จริงแต่สุดท้ายแล้วอะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพืชบนโลกเราอะครับก็ยังคงเกิด photorespiration อยู่ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาครับว่าถ้าอย่างนั้น ทำไม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ยของพืชในโลกนี้มันยังคงเกิด photorespiration อยู่ในเมื่อกระบวนการนี้มันดูเป็นกระบวนการที่ waste มาก waste ทั้งในแง่ของเด็กๆต้องใช้พลังงานเข้าไป ถูกไหมครับและเด็กๆก็มีการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาอีกน้ำตาลก็ผลิตได้น้อยทำไม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพืชยังต้องเก็บรักษาความสามารถในการเกิดกระบวนการ photorespiration เอาไว้นั่นคือคำถามใหญ่เลยครับทำไมเออ นะฮะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามจะอธิบายคำอธิบายตรงนี้ไว้หลายประเด็นเหมือนกันนะครับคือมันมีหลายประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์ได้เสนอไอเดียขึ้นมานะฮะประเด็นหนึ่งที่เขาอธิบายในเชิงวิวัฒนาการขึ้นมาก็คือเขามองว่า สมัยก่อนนะครับตอนที่ลูบิสโกมันวิวัฒนาการขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันน่าสนใจเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยปริมาณออกซิเจนมันยังไม่ได้เยอะครับ พอปริมาณออกซิเจนไม่ได้เยอะเด็กๆลองนึกภาพสิคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะอยู่แล้วอะฮะ เด็กๆจำเป็นไหมที่เด็กจะต้องทำให้เจ้าลูบิสโกเนี่ยมันแยกความแตกต่างระหว่างออกซิเจนซึ่งมันมีน้อยมากในสมัยนั้นกับคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมันมีเยอะกว่าอยู่แล้วในสมัยก่อน เด็กๆเข้าใจไอเดียผมไหมเพราะฉะนั้นแปลว่า point ที่หนึ่งที่เขานำเสนอขึ้นมาเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นมาผมติดคำถามว่า why ก็คือคำถามที่ผมทิ้งไว้นะ ก็คือหนึ่งเขามองว่ามันเป็น evolutionary accident ครับ คือเขามองว่าสมัยก่อนเนี่ยออกซิเจนมันน้อยฮะเพราะฉะนั้นเจ้าลูบิสโกเนี่ยมันก็คงไม่จำเป็นต้องแยกความสามารถในการแยกออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเพราะฉะนั้นลูบิสโก ก็ ไม่สนใจใช้ภาษาพูดแล้วกันเนาะ oxygenase activity ก็ปล่อยไปครับไม่เป็นไรถูกไหมฮะแต่ต่อมาสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเมื่อพืชมีการสังเคราะห์ด้วยแสงมากขึ้นนู่นนี่นั่นมากขึ้นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นแน่นอนว่าบรรยากาศของโลกเรามันมีออกซิเจนมากขึ้นอ้าวแต่ลูบิสโกมันวิวัฒนาการไปแล้วแล้วมันก็มองว่าเอ้ยเสียไปนิดหน่อยช่างมันเถอะนึกออกไหมเสียน้ำตาลไปนิดหน่อยก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะโอเคก็ได้ อันนี้เป็นเหตุผลที่เขาอธิบายเป็นสมมติฐานในเชิงของ evolution เอาไว้นะครับว่ามันเกิดขึ้นมามันน่าจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ แต่จริงๆมันมีอีก story หนึ่งครับแต่อันนี้จะเป็นการทดลองที่เกิดขึ้นจริงนะครับคือเขามองว่าด้วยความที่เจ้า photorespiration เนี่ย มันเป็นกระบวนการที่มีการเอา เอ ที พี เข้าไปใช้ครับ ตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจครับคือเขาทดลองอย่างนี้ฮะคือเขาทดลองเอาพืช ซี สาม พืชปกติของเราเนี่ย ไปปลูกนะฮะทำให้มันกลายพันธุ์ก็ว่าง่ายๆนะฮะทำให้มันไม่เกิด photorespiration เกิดขึ้น ค่อยๆคิดตามนะฮะเด็กๆเอาพืชคลาสสิกสักต้นหนึ่งเป็นโมเดลอย่างตัวที่เขานิยมใช้ก็คือ Arabidopsis เนี่ยไปทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของยีนในการเกิด photorespiration ผลปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่เกิด photorespiration ขึ้น พอเขาไปปลูกในความเข้มแสงปกติ ย้ำนะครับพอเขาไปปลูกในความเข้มแสงปกติเขาพบว่าพืชโตได้ดีขึ้น อันนี้ไม่แปลกถูกไหมเพราะว่าพอ you ไม่เกิด photorespiration you ก็สร้างน้ำตาลได้เยอะขึ้นไม่แปลก ที่แปลกคือถ้าเอาพืชที่มันกลายพันธุ์ตรงนี้ครับ ไปปลูกในที่ที่มีความเข้มแสงสูงๆผลที่มันเกิดขึ้นก็คือพืชจะแสดงอาการใบไหม้ ใบไหม้ก็คือใบเป็นสีส้มหงิกงอเกิดขึ้นครับ เฮ้ยมันเกิดคำถามใหญ่แล้วแสดงว่าในภาวะปกติอะถ้ามันมี photorespiration มันโอเคแต่ถ้ามันมีแสงมากเกินไปพืชที่กลายพันธุ์มันจะเกิดอาการใบไหม้ครับคือเขามองว่าเจ้า photorespiration เนี่ยมันมีประโยชน์ครับเพราะว่า photorespiration นะครับมันช่วยใช้พลังงานส่วนเกิน มันช่วยใช้พลังงานส่วนเกินครับเพราะฉะนั้นถ้า พืชอยู่ในที่ที่มีความเข้มแสงสูง Light intensity ก็คือความเข้มแสงนะ โอเค ถ้าเด็กๆปลูกพืชในที่ที่มีความเข้มแสงสูงๆแน่นอนว่า light reaction มันเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี เอ ที พี เนี่ยมาก excess เอ ที พี ก็คือ เอ ที พี เนี่ยที่มันเกินขึ้นมามากขึ้นซึ่งเราต้องกำจัดทิ้งเพราะว่าถ้าเด็กมี เอ ที พี มากไปเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นเพราะว่าใบมันก็จะไหม้เจ้า photorespiration นะครับกระบวนการมันนะมีการใช้ เอ ที พี อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเด็กอยู่ในที่ที่มีความเข้มแสงครับ photorespiration จะช่วยกำจัด เอ ที พี ส่วนเกินไม่ให้มันมีการสะสมในคลอโรพลาสต์มากเกินไปครับ นั่นคืออันที่สองครับเพราะฉะนั้นถ้าพืชที่มันมีการกลายพันธุ์แล้วไม่เกิด photorespiration เกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าปลูกในที่ที่เป็นความเข้มแสงปกติโอเคดีโตดีขึ้นแต่ว่าถ้าเด็กไปปลูกในที่ที่ความเข้มแสงสูงๆโหพลังงานมันเยอะเกินน่ะมันก็ตายเลยครับใบมันก็จะไหม้แล้วก็ตายในที่สุดแต่ว่าถ้ามันมี photorespiration อยู่มันโตได้มันอาจจะโตได้ไม่ดีมากแต่ว่ามันไม่เกิดอาการใบไหม้ครับมันมีชีวิตอยู่รอดได้เพราะฉะนั้นแปลว่า all in all แล้วเนี่ยกระบวนการ photorespiration มันมีความสำคัญเพราะว่ามันช่วยให้พืชเนี่ยกำจัดในส่วนของพลังงานส่วนเกินได้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะฮะโดยสรุปก็คือในตอนนี้เนี่ยเราพูดถึงการหายใจแสงซึ่งเป็นคุณสมบัติของ Rubisco ที่มันสามารถกระตุ้นให้ อาร์ ยู บี พี ไปรวมกับออกซิเจนได้นะครับกระบวนการนี้ all in all แล้วโดยทั่วไปมันทำให้การสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดได้น้อยลงเพราะว่าเด็กเกิด Calvin cycle ได้น้อยลงเทียบกับจำนวนโมลตั้งต้นของ อาร์ ยู บี พี เท่ากัน ได้แป้งน้อยลงถูกไหมครับได้น้ำตาลน้อยลงแป้งน้อยลงพืชก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีพืชบางกลุ่มครับที่วิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้พืชกลุ่มนั้นก็คือพืชที่เขาเรียกว่าพืช ซี สี่ นั่นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพืชที่เราเจอก็ยังคงเป็น ซี สาม อยู่นะฮะเพราะมันมีฟังก์ชันอย่างที่ผมบอกแต่ว่ามันก็มีพืชบางกลุ่มที่มันวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องการเกิด photorespiration พืชในกลุ่มนั้นเขาเรียกว่าพืช ซี สี่ ซึ่งในตอนหน้าครับเราจะมารู้จักพืช ซี สี่ กันแล้วก็มารู้จักโครงสร้างแล้วก็การทำงานของพืช ซี สี่ ว่ามันปรับตัวขึ้นมาได้ยังไงเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการเกิด photorespiration นั่นเองนะครับงั้นสำหรับตอนนี้เราเอาไว้ทั้งหมดเท่านี้ละกันครับเดี๋ยวเจอกันณตอนต่อไปครับสวัสดีครับ